สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆท่านก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะกันเช่นเดิมนะครับผมก็ยังอยู่กับเกม FIFA Online สี่ เช่นเคยนะครับผมซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นการรีวิวสามทหารเสือที่เรียกได้ว่ายุคยุคนึงเนี่ยน่าจะเป็นสามทหารเสือที่ที่ดีที่สุดในโลกแล้วที่เคยมีมานะครับผมก็โดดเด่นทั้งในสโมสร เอ ซี มิลานรวมไปถึงทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสามประสานสุดแกร่งนะครับผมที่อ่าคนนึงเนี่ยอ่าเล่นเป็น striker อ่าเป็นกองหน้ารอจบสกอร์อีกคนนึงเล่นเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์ครบเครื่องทำได้แทบทุกบริบท อีกคนนึงก็รับบทบาทเป็นกองหลังนะครับผมก็คืออ่าเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็มีจังหวะอ่าสอดขึ้นมาทำประตูในในบางครั้งนะครับผมนั่นก็คือมาโค ฟานบาสเทนปี back to back ครับแล้วก็เป็นลุดกุลิตนะครับผมปี cap ปีกัปตันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นแฟรงค์ไลกานะผมปี อี บี เอส นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นการรวมปีที่ดีที่สุดของแต่ละแต่ละคนนะครับผมเอามาจับรวมกันเลยแล้วก็เอามาเล่นรวมกันนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเพลิน <laughs> โคตรมันโคตรสนุกนะครับผมเพราะว่านักเตะสามท่านเนี้ยเป็นอ่าเป็นนักเตะ meta เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมก็คือถ้าเกิดใครที่เล่น ranking แล้วก็ลุยขึ้นมา rank สูงๆเนี่ยน่าจะเห็นแฟรงค์ไลกาดน่าจะเห็นลุดกุลิตบ่อยครั้งเลยนะครับผมแต่สำหรับมาโคฟันบาสเทนเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นแบบพิษสงของเขาแล้วก็จุดเด่นข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงมากนะผมก็อ่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันอ่ารายบุคคลแล้วก็พูดถึงแบบว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอ่าจะมีความโดดเด่นแล้วก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอะไรยังไงออกไปก็เชิญรับฟังและเชิญรับชมได้เลยนะครับ อันดับแรกขอพูดถึงมาโคฟันบาสเทนกันก่อนเพราะว่าในสามทหารเสือเนี่ยมาโคฟันบาสเทนน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะให้ความสนใจมากเพราะว่าอาจจะเจอใน ranking น้อยครับแล้วก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่มีความนิยมในการเล่นมากสักเท่าไหร่เนาะซึ่งสำหรับมาโคฟันบาสเทนนะครับผมเป็นนักเตะที่มีความเร็วที่อ่าเกินเกินคาดเกินคาดกว่าที่คิดไว้นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของสถานะในเรื่องของความเร็วและสปีดต้นที่มีเพียงแค่อ่าสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยสองเองนะครับผมแต่ว่าจากการที่ได้ใช้จริงผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นนักเตะที่เร็วมากเลยนะเป็นนักเตะที่เร็วมากครับแล้วก็มีสรีระที่ดีสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเลยแต่ว่าอาอาจจะมีจุดพิจารณาในเรื่องของความแข็งแกร่งครับผมผมรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับสรีระแต่ว่าอาจจะบางไปสักนิดหนึ่งนะครับผมก็อาอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องนี้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความอ่าคล่องตัวหรือความพลิ้วไหวอะไรเงี้ยอันนี้คือจากการที่ผมได้ใช้นะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเกินคาดคือมันพลิ้วแล้วมันก็ไปกับบอลได้ดีจังหวะวิ่งจังหวะได้ล็อกหลบอะไรเงี้ยไปกับบอลได้ดีเกินคาดเลยแต่เพียงแค่ว่ามันดันไม่สมดุลในส่วนของอาทักษะ หรือว่า skill move ที่มีเพียงแค่ สาม ดาวเท่านั้นเองนะครับผมจึงทำให้อาจจะเป็นนักเตะที่ควบคุมบอลได้ดีไปกับบอลได้ดีวิ่งได้รวดเร็วและสรีระที่สูงใหญ่แต่อาจจะใช้ทักษะไม่ได้มากเท่าที่ควร จึงทำให้เมื่ออาดวลกับกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ลำบากอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าด้วยความเป็นสไตล์ของแบบกองหน้าโบราณครับที่มีความเร็วหาช่องหาพื้นที่ได้ดี และจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบ กองหน้าสไตล์แบบเนี้ยส่วนใหญ่นะมันจะไม่ได้มีทักษะอะไรมากมายเท่าไหร่ ก็จะเป็นกองหน้าที่วิ่งเร็วหาช่องดีจบคมอะไรแบบนี้นะครับผมดังนั้นแล้วจุดเด่นของฟานบาสเตนที่ผมจะกล่าวถึงนั่นก็คือเร็วสรีระดีนะผมแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ที่เทพที่สุดและเมื่อเทียบกับ สาม คนนี้นะ เพราะว่าคือสำหรับมาโคฟานบาสเตนที่ผมได้เล่นนะ ไม่ว่าจะยืนในบริเวณไหนอ่ะคือมักจะทำประตูได้แทบทุกอิริยาบถเลย ไม่ว่าจะยิงด้วยเท้าขวาหรือเท้าซ้าย ยิงในกรอบเขตโทษ ยิงนอกกรอบเขตโทษ ยิงเต็มข้อยิงปั่นอะไรเงี้ยทำได้ดีหมดเลยครับ แล้วรู้สึกว่ามันคมมากๆจริงๆแล้วก็จากที่ผมได้ใช้ผมรู้สึกว่า <laughs> ยิงชนเสาบ่อยมากเพราะแม่งคมมากนี่แหละ แต่ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับมาโคฟานบาสเตนก็เป็นกองหน้าที่อ่าอีกตัวเลือกหนึ่งที่เก่งใช้ได้ครับ ครบเครื่องสูงใหญ่แต่มีความเร็วและโคตรคมครับผมก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอ่าในส่วนของลุดกุลิตนะครับ แล้วก็เป็นแฟรงค์ไลกาดซึ่ง สำหรับ สอง คนนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึก แล้วก็ไม่ได้พูดถึง detail ในส่วนของอ่าค่าสถานะพลังแฝงมาก แต่อยากจะบอกว่า สอง คนนี้ครับผมเป็นนักเตะ สอง ท่านที่เอาไปเล่นตำแหน่งไหนแม่งก็เก่งครับเนี่ยผมเอามาจับไปเล่นหน้าเนี่ยแม่งก็ยิงประตูชิบหายวายป่วงเลย <laughs> จับไปเล่นกองกลางก็เล่นเกมรับ แล้วก็สามารถอ่าบิวเกมอ่าให้ตัวเกมอ่ารุกของฝั่งเราก็ทำได้ดีเช่นกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากดังนั้นแล้วสำหรับลุคกุลิตกับอ่า กับแฟรงค์ไลกาดนะครับผมก็จะเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากเล่นได้ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเล่นเป็นกองหน้า striker เล่นเป็นริมเส้นเล่นเป็นปีกเล่นเป็นกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับกองกลางเชื่อมเกมนะครับผมหรือเอาไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเพอเพอเอาไปเล่นวิงแบ็กอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีหมดเลยอันนี้คือ <laughs> เรื่องจริงนะครับผมเป็นอะไรที่อ่าทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะเจอใน ranking บ่อยดังนั้นแล้วก็ขอไม่ได้พูดเยอะละกัน ดังนั้นแล้วเรื่องของอ่าการเล่นเกมรับก็ทำได้ดีเกมรุกก็ทำได้ดีครับดังนั้นการอ่าเข้าปะทะเข้าสกัดทำได้ดีหมดครับมีความแข็งแกร่งด้วย เรื่องของการจ่ายบอลก็ทำได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายทั้งคู่เลยนะครับการเปิดบอลจากริมเส้น เรื่องลูกกลางอากาศเรื่องอ่าการทำประตูก็ทำได้ดีหมด ไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบเขตโทษยิงนอกกรอบเขตโทษ ยิงเต็มข้อยิงปั่นแม่งทำได้ดีหมดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายครับเรื่องของความคล่องตัวก็เทพนะ ซึ่งถ้าให้พูดถึงเรื่องของทักษะหรือ skill move เนี่ยก็อ่าอาจจะเป็นจุดพิจารณาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาจจะเอามาพูดแบบเป็นรูปธรรมมากไม่ได้เนาะเพราะว่าไอ้ทั้ง สาม คนนี้มันก็มีความคล่องตัวที่จัดจ้านอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสมากหรืออาจจะบวก ห้า ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วนะสำหรับอ่าในส่วนของอ่าทักษะหรือว่า skill move นะครับก็คงจะรีวิวประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้แบบพูดถึงข้อเสียอย่างชัดเจนขนาดนั้นนะเพราะว่ามันแทบจะไม่มีข้อเสียเลยครับเป็นนักเตะ meta ที่โคตรเก่งและครบเครื่องมากเล่นได้ทุกตำแหน่งแล้วก็เล่นได้สนุกมากๆนั่นเองแต่ก็อยากจะมารีวิวกันเพราะว่าไม่มีใครทำผมก็เลยทำซะเลยแค่นั้นเองนะผมจับคู่สามนานเสือนะครับก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ดูไฮไลท์ไปเพลินๆแล้วกันเพราะแม่งเก่งมากสวัสดี